อาชญากรรมออนไลน์ในประเทศไทยพุ่งสูงถึงระดับวิกฤต โดยมีการรายงานมากกว่า หนึ่งจุดแปดห้า ล้านคดีต่อศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เอ โอ ซี ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ เอ โอ ซี ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยว่าปัจจุบันมีการโทรแจ้งเกี่ยวกับคดีหลอกลวงเฉลี่ยมากกว่า สามพัน สายต่อวัน ในช่วงเวลาเดียวกันมีบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมฉ้อโกง ถูกอายัดไปแล้วกว่า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บัญชี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเครือข่ายหลอกลวงที่แพร่กระจายไปทั่วประเทศ ตามข้อมูลของ เอ โอ ซี มูลค่าความเสียหายจากคดีที่ถูกรายงานนี้มากกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท โดยกลุ่มมิจฉาชีพมีการพัฒนากลยุทธ์ให้มีความซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น และมักโจมตีเหยื่อผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย กลวิธีที่พบได้บ่อยได้แก่ โฆษณาลงทุนปลอมที่แพร่ใน Facebook Messenger และ ไลน์ การอ้างว่าจะได้รับรางวัลแต่ต้องโอนเงินก่อน การโทรข่มขู่โดยแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ การหลอกให้สมัครงานที่อ้างว่าจะให้ผลตอบแทนสูง แต่ต้องจ่ายเงินล่วงหน้า ศูนย์ เอ โอ ซี อธิบายว่ากลุ่มมิจฉาชีพมักสร้างความรู้สึกเร่งด่วนให้กับเหยื่อ เพื่อไม่ให้มีเวลาตรวจสอบข้อมูลหรือขอความช่วยเหลือได้ทัน เจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยดิจิทัลระบุว่า ขนาดและความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นของอาชญากรรมออนไลน์ บ่งชี้ถึงความจำเป็นเร่งด่วนของเครื่องมือ ที่ช่วยให้ประชาชนสามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ บางแพลตฟอร์มเทคโนโลยีได้เริ่มตอบสนองโดยการเปิดตัวฟีเจอร์ฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือเหยื่อการหลอกลวง เช่นฟีเจอร์ Scam เอส โอ เอส ของ Who's Call ที่เปิดให้ผู้ใช้สามารถอายัดบัญชีธนาคารและรายงานเหตุการณ์ไปยัง เอ โอ ซี ได้ภายในไม่กี่ขั้นตอน ในขณะที่จำนวนคดียังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญย้ำถึงความสำคัญของการสนับสนุนที่รวดเร็วและประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อจำกัดความเสียหายและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันภัยหลอกลวงในอนาคต